นะครับให้เบิ่งเส้นทางอ่า อุทยานเพิ่นเนาะครับทางขึ้นภู
ผู้ไปหาลาว
นะครับเส้นนี้สิบ เส้นนี้ นะครับสิ ลัดขามไปฟังเล่าวพี่น้อง ขามไปฟังเล่าวพูน
ข้ามภูเขาก็ฮอดลาว
เห็นแต่ทางกิ่งปิงกิ่งปิงไปพุ่น นะครับนำไป นี่เป็นเขต
หนึ่งกิโลเมตรฮอดลาวว่าซั่นบ่รู้
นะครับ อ่า นี่นะครับถนนหนทาง
เอาสันบ่เชื่อผมว่าซั่น
นะครับ ถนนหนทาง
สันบ่สมเบิ่งพี่ มาพี่จะมาให้ดูถนนเศรษฐกิจ
นะครับเสียเมืองพระลานหินได้พี่น้องเมืองเมืองพระลานหิน
อ่ามาดูถนนเศรษฐกิจ
ว่ามันเป็นแนวไหนนะครับ ลานปูนนะครับอันนั้นเป็นของฝั่งไทยอยู่ฝั่งนั้น
มามามาตั้งฮอดอันนี้มาพี่
นะครับ นี่เป็นป่า ของทางวัด นะครับ นี่เป็นพระลานหินนะครับที่ไหลเสาะมานะครับก็เสียเบิงไปเองสินะครับ ไหลไปนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวผมสิถ่ายทำขั้นตอนต่อไป สรุปต่อไปอีกทีนึงครับ